ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ
ต้องหนียากนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มีรถเข้าไร่เข้าสวนมาให้รับชมกันอีกแล้ว ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งาน ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ Toyota Mighty X รถปี สี่สิบ หน้าเดิม ท้ายเดิม เครื่องดีเกียร์ดี เบรกดี คัสซีสวย ช่วงล่างแน่นๆ ยางดีทั้งสี่เส้น ยางอะไหล่ครบ ติดคอกมาเรียบร้อยแล้วครับ ขับดีวิ่งทางไกลสบาย ภาษีเต็ม หกสิบเก้า เล่มพร้อมโอน เจ้าของขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สี่ สี่ เจ็ด สาม เบอร์เดียวเท่านั้นครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถพูดคุยต่อรองราคาหน้างานเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับชมก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ